กี่ท่านก็ได้ครับทั้งหมดเลยก็ได้มา
สวัสดีครับสวัสดีพ่อเอฟ
ทั้งหมดเลยก็ได้มาไม่ต้องเกรงกัน
ซีทุกท่านครับ
ไม่ต้องเกรงกันไม่ต้องเกรงกันจับหน้าผมเด้อ
สวัสดีไปยังเอฟ ซีเด่นไกลอยู่กับช่องพลายสิริวงศ์พลายโค้กนะครับนี่
ครับผมช้างก็ได้ ขอเวลาสัก
ให้ดูบรรยากาศนะครับนี่ก่อนจะเริ่มงาน
สองสามนาที ชื่นใจ
ก่อนจะเริ่มงานนะครับ ก่อนจะเริ่มงานนะครับ เยอะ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 มาก
ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่ครับยิ่งใหญ่ครับ โอ้มาไวไปไวจริงพี่น้อง คำเดียวคำสั้นๆนะครับ คำสั้นๆคำเดียว
นี่นี่ สร้างงานอยู่ทั้งดัก
อืม
สร้างงานอยู่ดัก
ง่ายอยู่ดัก โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้โหมาเลยมามา มา ยี่เรามาเป็นนะมานี่มา เออมามา โอ้ย ถึงกลับมาตัวไหนฮะโอ้ โจ้มาก่อนนะจ่อนี่ไม่เบ๊ะ โอ้ ดี โอ้ เออ โอ้
อ่ะโอเคคุณตาครับ เรียนเชิญท่านประธานเจ้าของช้างพังชื่นใจ เมื่อไหร่จะโอนให้ก็ไม่รู้
เพชรไม่กล้าเพชรอ่ะเพชร เออบรรยากาศก่อนจะเปิดทำการ
โอนให้เอฟ ซี เพิ่นเลี้ยง
ให้ช้างกินนะครับนี่เออ
โอนให้เอฟ ซี เพิ่นเลี้ยง สวัสดีพ่อช้างแม่ช้างควานช้าง หมอช้างนักช้าง ที่ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้
มืดมาแล้วครับมืด
เนื่องในวันเกิดของ
โอ้ช้างร้องแล้วครับโอ้
แดงชื่นใจหรือหนูชื่นใจ
เออโอ้
ขอให้ชื่นอกชื่นใจตลอดไปชั่วฟ้านิรันดร์อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้อ
เออโอ้ นี่เนาะ โอ้
แข็งแรงให้มีลูกมีเต้า สืบตระกูล ออกเยอะๆจะได้แบ่งให้กับ เอฟ ซี คนละเชือกคนละเชือกให้ครบทุกคนทุกคน
ครับช้างเยอะร้อง
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านลูกหลานควานช้างที่เคารพและนับถือ
เดียวกันร้องแล้ว อืม สามสหาย
ในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีของ
ขุนทองรุ่นเดียวกันนะครับนี่
น้องช้างชื่นใจ
สูสีกันเลยนี่ สามเชือกนี่
ช้างชื่นใจ ช้างที่นิสัย
ขุนทองทองเพชรมิ่งมงคลครับเนี่ย
จิตใจอบอ้อมอารี ต่อ เอฟ ซี ทุกคนและทุกท่านให้คนใหม่คนมาเยี่ยมเยียน
รุ่นเดียวกันครับรุ่นเดียวกัน
หนู
สามเชือก
ลูกเอฟ ซี หนูลูกชื่นใจก็ยินดี
เดินมวย
กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน
มวย
ไม่ได้เลือกชั้นวรรณะ
โอ้
จะเป็น เอฟ ซี
เย้ โ
อยู่ณแห่งหนตำบลใดอยู่ในเมืองไทยหรือต่างประเทศก็ดี
โอ้
ถ้าได้เห็นได้ชมแล้ววันนี้ก็เป็นวัน เกิดวันเกิดของ
โอ้โหโห
น้องชื่นใจ ขอส่งกำลังใจให้กับ
โอ้
น้องชื่นใจจงประสบแต่ความสุข
โอ้
และความเจริญอายุมั่นขวัญยืน ให้มีลูกหลายเชือกหลายตัว แบ่งให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ขอบคุณครับ
สาธุ ในลำดับถัดไปนะครับ เราจะ ของพวงมาลัยให้กับน้องชื่นใจ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทั่วโลก และประเทศไทย ที่มอบพวงมาลัยให้กับน้องชื่นใจ
งานพลายบนคลองครับ มาสวย
ประวัติการ
พลายบนคลองพลายบนคลอง
น้องชื่นใจปกติไม่เกินสามหมื่นนะแต่วันนี้ ยอดผูกขนายน้องชื่นใจ เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยคะแนน
โย ไทโยไท โย
เนาะ
เกือบแสนนะครับเหลืออีก ห้าพันห้า โอ้ ใครปิดฮะ แม่ปองปิดเหรอ ยอดผูกแขนน้องชื่นใจล่าสุดของแม่ปองปิดที่ห้าพันห้าร้อยบาทคือหนึ่งแสนบาทครับผม
ไท โยไท
หนึ่งแสนบาทเป็นที่เรียบร้อย
โยไท โย
โอ้โหแสดงหน้านาโนเลยนะ ต่อมาครับ ควานช้างยอดผูกแขนควานช้างโอ้โห เยอะเป็นประวัติศาสตร์ นะแต่ก็ไม่เท่าเมื่อวาน สองหมื่นเจ็ดพันคะแนน
มันแน่นแล้วนะครับมันแน่นแล้ว
วันนี้แหละผม
ที่เหลือนะครับนี่ดูที่เหลือ แน่นมันแน่น
นาโนมันก็เฮ็ดคักแต่นาโน โอ้นาโนกินดอกไม้
ดูบรรยากาศเอาครับดูบรรยากาศ เก็บบรรยากาศ
กินแล้วกินเลยกินแล้วกินเลย
พลายบัวงาม
อ่าขอบคุณเด้อแม่
พลายบัวงาม
เอฟ ซีทุกท่านทุกคนทุกดวงแก้วทุกดวงใจ
แคบ เยอะ ช้างเยอะเกินครับช้างเยอะ
ให้กำลังใจกับลูกช้างพ่อช้างแม่ช้าง ทุกเชือก
นู่นครับล้นครับล้น
ได้รับแรงใจ ได้รับความสนับสนุน
โอ้ ล้นนะครับล้น
จากเอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญ
แคบแคบมากแล้วลงออกไม่หมดครับ
สงเคราะห์อนุเคราะห์ ให้ช้างแต่ละเชือก
มันแคบและช้างมันเยอะนะครับเนี่ย
อยู่ดีกินดี อยู่ดีกินดี อุดมสมบูรณ์
ทางแคบ
ถ้าไม่มีท่าน ช้างก็คงจะไม่ได้ ทานอาหาร รับประทานอาหารผลไม้ ที่อลังการแบบนี้ ของหวาน กินแล้วขอให้มีพลานามัยแข็งแรง กินแล้วอย่าดื้ออย่าด้านอย่ากบฏอย่าทรยศ ต่อแขกต่อคนต่อควาย ให้เป็นช้างแสนรู้น่ารักทุกเชือก ขอบุญบารมี ตาประกรรมทวดประกรรม ผู้มีหูทิพย์ผู้มีตาทิพย์ ขอได้โปรดปรานประทานพรให้กับคุณแม่ เอฟ ซี
ดูนะครับนักเรียนของเรานะ
แล้วก็
ขุนทองครับช้างเยอะเราไม่ไปครับเรามองอยู่ข้างบนนะครับเนี่ย
ช้างทุกเชือก ให้อยู่ดีกินดีให้ปลอดโรคปลอดภัยไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย ขอให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ทุกท่านทุกคน เกิดภพใดชาติใดขึ้นชื่อว่า ความยากจนและเข็ญใจไร้ทรัพย์อับปัญญา
นี่ขนุนมาให้ครับขนุน
อย่าได้เกิดได้มี กับคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านและทุกคนทุกดวงแก้วดวงใจ ให้มีพลานามัยแข็งแรงอยู่ดีกินดีมีสุข
บรรยากาศโดยรวมนะครับบรรยากาศโดยรวม
ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยไม่จน ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ขอพญาช้างจงรักษาเทวดาคุ้มครอง พี่น้องถามหาเทวดาคิดถึง ตลอดเวลา ขอเทวดาผู้มีฤทธิ์ผู้มีเดชผู้มีมนต์ขลังผู้มีพลังพุทธานุภาพ ทุกดวงแก้วดวงใจมาพุทธาภิเษกลงเลขลงยันเสกด้วยพระคาถาพัน เสกด้วยพระคาถาหมื่นเสกด้วยพระคาถาแสนล้านโกดมาสมโภช ให้ช้างทุกเชือก มีพลานามัยแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีกินดีอายุมั่นขวัญยืน ตลอดทั้งคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญ มีแต่ความสุขกายสุขใจตลอดไปชั่วฟ้านิรันดร์ อยู่ดีกินดีสมบูรณ์พูนพัฒน์จะรักเจริญ ทุกดวงแก้วทุกดวงใจดังที่กับผมพรรณนามาแล้วทุกประการด้วยเถิดพระเจ้าค่ะสาธุ
หมดแล้วครับหมดแล้วมีแค่นี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง
อ่ากินให้อิ่มหนำสำราญ
สามสิบสี่
รบกวนแม่แม่ เอฟ ซี
สิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ช้างยิ้มใช่ไหม รบกวนแม่แม่เอฟ ซี ช้างยิ้มท่านใดอยากจะเอาอาหารป้อนน้องช้างเรียนเชิญได้เลยนะครับ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด
เอาอาหารป้อนน้องช้างก็ เรียนเชิญได้เลยครับผมเรียนเชิญได้เลย
สามสิบแปดสามสิบเก้า สามสิบเก้าเชือกนะครับเนี่ยทั้งหมด นี่ครับบรรยากาศ
ช้าง